สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับคุณแม่น้องข้าวและน้องข้าวนะคะ วันนี้วันศุกร์ค่ะ น้องข้าวอยู่บ้านเพราะไม่สบายนะคะ ก็หลังจากทานยากินข้าวอะไรเรียบร้อยแล้ว แล้วก็นอนต่อตื่นมาสิบโมงนะคะ น้องข้าวก็มาอ่านหนังสือนี่อ่ะน้องข้าวแคดูซี่ดู
Ja, det er durian, som jeg har fundet i den her bog her. Der står jordens mest stinkende frugt.
เฮียโอเค เดี๋ยวแม่จะเล่าให้ฟัง
Og det er i Bangkok i en restaurant. Men jeg synes godt nok ikke, det, det, det lugter sådan stinkende ud.
Kan du godt lide durian?
Ja.
Mig eller lidt?
Mega meget.
<laughs> ทุกคนมาจะเล่าให้ฟัง Kan jeg læse for dig?
Ja, det må gerne.
นี่ น้องข้าวจะอ่านหนังสือเล่มนี้ประจำนะคะ Jordens Record ค่ะ
Der er Afrika.
ก็ คือ
Afrika er lige der.
เหมือนกับ Encyclopedia นะคะ แต่เป็นของเด็ก คือเด็กเขาสนใจ น้องข้าวเขาสนใจนะคะ คือเราซื้อมาแล้วก็วางอิเล็กเคค่ะ อ่านบ้างไม่อ่านบ้างทีนี้น้องข้าวเขาสนใจเขาก็จะมาเปิดอ่านอะไรประมาณเนี้ย นี่เรามาอ่านกัน Jordens mest stinkende frugt
<laughs>
คือผลไม้ที่เหม็นที่สุดในโลกนะคะ ทุเรียนค่ะ ทุเรียนผลไม้ที่เหม็นที่สุดในโลกนี้ของอร่อยของเรานะคะ เรามาอ่านรายละเอียดว่าเขา เขียนไว้ว่าอะไร
Og de stikker også ret meget, dem der.
ฮะ
Skallen stikker.
อ่าน้องข้าวบอกเนี่ย เปลือกมันเป็นหนามนะแม่ <laughs> ดูรูปนี้ทุกคน <laughs> ต้องใส่ ต้องใส่แมสกันเลยนะคะ ก่อนโควิดเลย ยุคนั้นก่อนโควิดนะคะ ใส่แมส หนังสือเล่มนี้เขาพิมพ์ เดี๋ยว Mamma skal se hvornår de er skrevet eller
Altså se her. Lige her, der er Danmark.
Bangkok อะไร
Her er Danmark, og
อ่ะ เดน มาร์ก
her er Bangkok.
Ja ฟัง
Og, og, og Rusland, som der laver ballade.
Ja sådan โอเค น้องข้าวก็บอกว่า คือเขาดูแล้วเขาก็ดูแผนที่ว่าอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกว่ามีที่ประเทศไทยเนาะ โอ้ย เอออยากจะบอกว่าหนังสือเล่มนี้เขาพิมพ์ เอ๊ะ มีรายละเอียดให้เราดูไหม เดี๋ยวก่อนนะคะ อันนี้หน้า ห้าสิบสี่ เดี๋ยวกันเปิดอันแรกก่อน อยากให้ทุกคนดูเผื่อใครจะไปซื้อให้ลูกหลานอ่านนะคะ หรืออ่านให้ลูกหลานฟังสำหรับพี่ๆน้องๆที่อยู่ประเทศเดนมาร์ก อ่า หนังสือเล่มนี้ไม่มีบอกปีเนาะ ด้านหน้านะคะ เดี๋ยวมาดูด้านหลัง เอ่อ นี่ค่ะ เอ่อ บอกไว้แต่ตรงนี้นะคะ forfatter เอ่อ บอกไว้แต่ว่าคนเขียนเนี่ยเนี่ยค่ะ ชื่อคริสเตียนกินกินสเปียกนะคะ เอ่อ เขาเกิดในปี หนึ่งเก้าแปดแปด ไม่ได้มีบอกว่าพิมพ์ในปีไหนนะคะ ก็เป็น Politiken Forslag นะคะทุกคน ถ้าใครจะไปซื้ออ่าน ให้ลูกฟัง หรือลูกท
Det er mine rekorder, det der.
ี่ ตรงนี้มีไหม ตรงนี้ก็ไม่มีปีพศว่าเขาพิมพ์เมื่อไหร่นะคะ
Se, det er mine rekorder.
โอเค นี่น้องเขาว่าทำอะไรของ
Om sovemetafor hernede.
โอเค ไม่มีนะคะทุกคนก็เอาเป็นว่า อ่า สำหรับเด็กประถมค่ะ
Nå, hvor er den med med Thailand henne?
Det er fireoghalvtreds de side fireoghalvtreds อ่ะ นี่ มา รู้นะ นะคะ
Ja.
มาด้วยกันนะคะ Durian er en stor frugt med pigge คือทุเรียนเป็นผลใหญ่แล้วก็เปลือกของเขาเนี่ยจะมีหนามค่ะ มีหนามนี่แปลว่า pigge นะคะ Som finns i Sydøst Asien ก็คือทาง ตรงนี้นะคะ ทุเรียนเนี่ยมีต้นกำเนิดหรือพบได้ที่ทาง เอเชียใต้ค่ะ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คือใต้นี่ซูนะคะ Ost ก็คือตะวันออกค่ะ เอเชียค่ะ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ Den vokser på træer og så lugter den helt vildt dårligt คือ ก็เป็นผลไม้ที่เป็นต้นไม้ต้นใหญ่นะคะ แล้วก็มีกลิ่นเนี่ยเหม็น altså virkelig dårlig ก็คือ <laughs> ดูตัวใหญ่ ตัวใหญ่มากเลยนะคะ ที่เขาบอกว่ามัน มันไม่ดียังไง กลิ่นมันเหม็นยังไง คือ virkelig dårlig นะคะ Derfor blev den også kaldt jordens mest stinkende frugt
<laughs>
<laughs> eller frugternes konge หรือเรียกว่าเป็น ราชาแห่งผลไม้นะคะ frugternes konge ราชาแห่งผลไม้
Eller frugternes stink.
Ja, de mest jordens mest stinkende frugt, ja.
Frugt.
ก็คือผลไม้ที่เหม็นที่สุดในโลกนั่นเองค่ะ Flere steder i Sydøstasien vil du se skilte, hvor der står, at du ikke må have lugtefrugt med. At du ikke må have lugtefrugten med. Den er forbudt på mange hoteller. Biblioteket.
Forbudt.
Ja, forbudt, ja. Den er forbudt for, øh, den er forbudt på mange hoteller, biblioteker og i andre offentlige bygninger. เขาบอกว่าด้วยความที่เขามีกลิ่นแรงเนี่ยนะคะ อ่ะ เรามาดูกันว่าก็หลายที่ในทาง เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ เขาก็ห้ามนำเข้าโรงแรม ห้องสมุด แล้วก็ตามตึกต่างๆนะคะ มีการห้าม ห้ามเอาทุเรียนเข้าไปด้วยค่ะ Den lugter simpelthen så meget, og den dårlige lugt kan sprede sig til alle rummene ก็คือกลิ่นเขาแรงมาก แล้วกลิ่นเนี่ยก็จะแบบแพร่กระจายไปหลายห้องด้วยนะคะ <laughs> คืออยู่ตรงไหนก็ได้กลิ่นประมาณนั้นแหละค่ะ I en bygning gennem ventilations anlæg ก็คือในหนึ่งตึกเนี่ยเปิดทุเรียนอยู่ตรงไหนเนี่ยสามารถไปตามท่อแอร์ด้วยนะคะ กลิ่นนะคะ แอร์ดูดเข้าไปก็ไปตามกลิ่นนั่นแหละค่ะ Desuden er den ikke velkommen i offentlige transportmidler eller ombord på de fleste fly ก็คือหลังจากนั้นคือจากนั้นนอกจากนี้นะคะ ก็คือเอ่อไม่ให้เอาขึ้นรถ <laughs> สาธารณะด้วยนะคะ รวมทั้งเครื่องบินค่ะ De få restauranter som serverer frugten har indret aflukket durianområde ก็หลายภัตตาคารร้านอาหารต่างๆนะคะ เวลาที่จะเสิร์ฟทุเรียนเนี่ยค่ะ เขาจะบอกว่า indret aflukket durianområde ก็คือจะมีพื้นที่มีเขตหรือว่าเหมือนแบ่งเขตว่าตรงนี้ทุเรียนตรงนั้นไม่ทุเรียนอะไรเงี้ยเหมือนการสูบบุหรี่อะค่ะทุกคน <laughs> ประมาณนั้นเลยนะคะ โอ้โหอันนี้เขาเขียนไว้นะคะในหนังสือฝรั่ง Hvor gæsterne kan smage den uden at præge pleje restaurantens øvrige gæst ก็คือเป็นพื้นที่ที่มีจำกัดหรือกำจัดพื้นที่ไว้ให้สำหรับคนที่อยากกินทุเรียนนะคะ แล้วก็กลิ่นก็จะได้ไม่ไปรบกวนแขกคนอื่นๆที่มารับประทานอาหารในร้านอาหารด้วยค่ะ Forstår? Ja.
<laughs>
<laughs> Sjov nok.
Den er super ulækker, lugten stink.
<laughs> ดูเสียงน้องข้าวนะคะ Sjov nok smager durian ikke så dårligt. Den har en syrlig fad, fad, nej, en syrlig fad smag. Sådan lidt kiwi møder aubergine, og så er den virkelig sund. เขาบอกว่ามันก็ตลกดีนะ ที่กินทุเรียนอะ sjov nok ก็คือกินทุเรียนเนี่ยค่ะ จริงๆก็คือไม่ได้ถึงกับน่าเกลียดอะไรหรอก แล้วก็มีความหวานด้วยค่ะ แล้วก็มี fad ก็คือเอ่อเหมือนกับมันๆนะคะ หวานมัน ซึ่งก็คล้ายๆกับกีวี เอ่อกีวีสุกๆอะค่ะ หรือไม่ก็คล้ายๆกับ aubergine ก็คือมะเขือค่ะกลิ่นมะเขือ แล้วก็จริงๆแล้วเขาก็ดีต่อสุขภาพด้วย มีประโยชน์ต่อสุขภาพ Men på trods af durians lugt er den blevet meget populær, sikkert fordi den er så sund. Thailand eksporterer mere og mere af den ildlugtende frugt, og deres slogan sidder lige i skabet. Tastes like heaven. <laughs> Tastes like heaven. Smells like hell. <laughs> Eller på dansk, smager himmelsk, lugter af helvede til. <laughs> โอเค โอ้ยคุณแม่น้องข้าว
Hvad for noget?
อ่านออกเสียงอาจจะแบบไม่ถูกไม่ต้องก็ขอโทษ
I helvedes til.
ขออภัย
Det er så et bandeord.
เย้ เย้น้องข้าวบอกเป็นคำที่เอ่อเบนอัวนะคะ helvede til เนี่ยค่ะคือคำต้องห้ามค่ะ
Af helvedes.
ก็คือ อ่ะ ตรงนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยผลไม้ทุเรียนเนี่ยค่ะ กลิ่นของเขาเนี่ย ถึงแม้ว่ากลิ่นเขาจะแบบแรงแต่ว่าได้รับความนิยมมากๆเลย เพราะว่ามีประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายนั่นเองในในส่วนที่มีประโยชน์เขาก็มีประโยชน์อะไรอย่างนี้นะคะ ประเทศไทยเนี่ยส่งออกเยอะมากในแต่ละปีนะคะ Ildlugt นี่คือเอ่อเป็นคำ fagsprog แล้วก็ ildlugt นี่จะใช้เวลาที่เรียนเกี่ยวกับสุขภาพอะไรเงี้ย ถ้าผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยเนี่ยค่ะ ถ่ายมีกลิ่นเหม็นเนี่ยค่ะ เขาจะใช้คำนี้นะคะ ildlugt ก็คือเป็น fagsprog สำหรับสุขภาพค่ะ แล้วก็ใช้สโลแกนสำหรับอันนี้ด้วยนะคะว่ารสชาติเนี่ย taste like heaven คือเหมือนสวรรค์นะคะ ได้กินทุเรียนเนี่ยเหมือนขึ้นสวรรค์ประมาณนั้นแหละค่ะ แต่ว่ากลิ่นเนี่ย smell like hell กลิ่นเหมือนนรกนะคะ รสชาติเหมือนสวรรค์กลิ่นเหมือนนรกค่ะ แปลออกมาเป็นภาษาเดนมาร์กบอกว่า smager himmelsk lugter af helvede <laughs> ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็เราฟังกันแล้วเรื่องราวของทุเรียนที่คนต่างชาติเขาเอามาเขียนให้เด็กๆได้อ่านได้เรียนรู้ราชาผลไม้หรือผลไม้ที่มีกลิ่นเหม็นแรงที่สุดในโลกค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ อ่ะ น้องข้าวแม่เซียดู
สวัสดีค่ะ
ทัก คนป่วยนะคะ คุณแม่ก็แบบ มีคัดจมูกเลย <laughs> ทุกครั้งนะคะที่แบบว่า เอ่อ นั่งไม่รู้ว่า อากาศมันยังชื้นอยู่เนาะ เมื่อไหร่ที่อากาศชื้นกินกาแฟทานเผ็ดนะคะ ก็จะมี เอ่อ คัดจมูกแบบนี้นะคะ อาการคัดจมูกแบบนี้ แล้วก็ช่วง เอ่อ คริสต์มาสวันหยุดเลยที่เราหยุดยาวนะคะ เราก็เดินสาย ในแต่ละบ้านเนาะ ก็ทำให้เนี่ยค่ะ
Mor,
เอ่อ
se noget lysende Panama.
มีอาการแบบนี้กัน โอเค
Det er de der, der skal
อย่า เรา næste video ลูก เอ็ก แควีซีดิ ไปแล้วค่ะทุกคน
Ja.
น้องข้าวบอกว่า จะให้อ่านอีกนะคะ ก็ขอเป็น สำหรับคลิปหน้านะคะ อยู่ดีไม่แรงทุกคนค่ะ บ๊ายบาย